เขาเป็นคุณลิงเขาเป็นพยานครับ
อ๋อคือผมต้องถามคุณลิงก่อนนะครับว่า
เขาบอก
why defy defo defy อ๋อชักอะไรอะไรกระแดกกระเดว ถูกต้องไหมครับคุณลิง
ไม่ใช่เขาบอกว่า
อ๋อ ไม่เขาบอกว่า
ตีอะทำหมดเลย
อือหือ
อะไรอะไรตกลงไอ้มิดเหลือเรือที่คนคุยภาษาลิงได้อ่ะ ฮะ แล้วบอกมีคนเดียวไง
นี่ไง
อีกคนนึงแม่งแปลเฉยเลย
ไม่ครับคือผมเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์และซึ่ง อ๋อเขาบอกว่า
อะไร
เขาบอกว่าปลุกอาติขึ้นมาแล้วอาติก็ไปอยู่ร้านปล้นครับ
อ๋อ
อยู่ณที่เกิดเหตุ เขาบอกว่า แล้วอาติอ่ะก็ถกหนังหัวลิงให้ไปปล้น แล้วก็ลิงไม่อยากไปครับเขาพูดอย่างนี้ เขาบอกว่าเขาเสียใจร้องไห้มากที่อาติทำแบบนี้
ต้นตีนี่มันร้องเฉยๆเวนไม่ได้พูดอะไรเลยนะมันร้อง
นั่นคุณสรรหาเถียงผมอีกแล้วคุณจะเถียงผมทำไมอะผมถามคุณเถอะ
อ้วก็ฟังก็รู้เรื่องเหมือนกันนะเอาดีไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
นะจริงไหมครับคุณลิงถ้าผมพูดจริงคุณชูนิ้วขึ้นมาพูดจะแฮนด์ซับ นาน
อ่าได้เลย
นั่น จริงไหมล่ะน่ะเห็นไหมผมพูดอะไรไป
อาลีนะว่าพูดจริงหรือว่าผู้แชร์ทราบดิอ่ะ เออ
สงสัยลิงเขาจะเข้าใจอยู่นะ
เรื่องว่าเขาคง
และลิงเขาโอเคด้วย
ลิงโอเคด้วย
ใช่ครับเขาโอเคกับการที่ผมคุยกับเขาครับ แล้วเขาก็บอกประมาณว่า อย่าให้มีครั้งหลังอีกครับ ครั้งหน้าครั้งนี้จัดเต็มจัดหนักครับเขาพูดอย่างนี้ครับ เหมือนลิงเป็นผู้ปกครองของอาตีครับ เขาบอกว่าเอามันไปให้หนักๆนานๆไม่ต้องลดโทษเขาพูดอย่างนี้ครับ ลิงพูดครับ
ได้ครับได้
ครับครับ น่าจะหมดหน้าที่ผมแล้วนะครับ
โอ้น่าจะหมดละ
เออหมดแน่ละเดี๋ยวได้หมดวาระด้วยล่ะ
โอ้โหอยากหมดชีพอ่ะ
คุณตีครับจะให้เราทางส่งตัวไปที่คุกเลยไหมครับ หรือว่าจะเอารถรับส่งดี
ได้หมดอะแล้วแต่รู้สะดวกเลย
โอเคฮะ
ไม่ สารจำคุยกับลิง
เตรียมรถเลย
เตรียมจะทีมรถเลย
พูดยังพูดรู้เรื่องกันอะพูดอยู่ได้ลิงเวนไม่
ดีนะว่าเมื่อก่อน
ไปเตรียมรถกันเลยไปเตรียมรถกันเลยเดี๋ยวเราเตรียมขบวน
ไม่งั้นวันนี้
พี่ชาร์จ
ว่าครับ
เตรียมรถครับส่งนักโทษอาตีครับ
อุ้ยเวลานี้มีคนเหรอ
เขาบอกแล้วจะสะดวกเลย
ต้องประกาศกัน
ประกาศอยู่กับลิง2 ต่อ 2ว่ะวัน
พี่ชาร์จจัดการเลยครับ
เขาโดนโทษอะไรบ้างอ่ะผมไม่รู้เลย
ก็ เขาโดนอันนี้ไงทำร้ายเจ้าหน้าที่ไง
ใช่
หนักนะ โทษถึงประหารเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้โห เห็นเขาว่าเกิดมาอีกแล้วก็ประหารอีกครับ
เรียกหมอมา
ควรโดนแล้วไง
เอ้ย
แค่นี้ยังน้อยไปอีกเว้ย
เดี๋ยวรอชิงตัว
เดี๋ยวพาคุณพี่ดามครับพาคุณลิงตัว
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
พาคุณลิงไปด้วย
วัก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 
โอเค
ปล่อยเข้าตัวเข้าไปใช่ไหมครับ
ไป ครับ
ปล่อยตัวไป
อาติตามมานะครับผม
Going to the toilet แล้วก็เดินเข้าไปข้างหน้าเดินไปหาเอกสาร แล้วก็เปิดประตูAnd going to the door แล้วก็ out the side อ๋อมัมแกมแกมแกม Say you goodbye see you again tomorrow next time โอเควันนี้ก็มา go
เจ๊ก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  เจ๊ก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  เจ๊ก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  รู้ด้วย รู้ด้วยนะสัตว์ จิ๊ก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  จิ๊ก เปิดแล้ว
ลิง
จิ๊ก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 
ลิงมาจากไหน
จิ๊ก จิ๊ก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 
ยังอยู่ลิงกระโดด
จิ๊ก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  จิ๊กจิ๊ก จิ๊ก จิ๊กจิ๊กจิ๊ก จิ๊ก
มองติ
โอ้โห จิ๊ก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 
What?
สวย
โอ้ยรถเหยียบ
จิ๊กจิ๊ก
ขอบคุณครับ
จิ๊ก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  โคตรเดือดไอ้สัส
โดนปืนแตกหมด
เยี่ยมเราขวานชุบหมอชุบหลว
ตอนที่ขอนนาตีเป็นไงบ้าง
จิ๊ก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 ไอ้ตีไปไหนล่ะ
ตัวนี้มันแสบจริง
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
หาดูไปหาดูเหลือใครบ้างไปหาดูดิ
หาดูหน่อย ไอ้ตีโดนจับไปแล้วล่ะ
ครับผมกำลังไป
มันไปทางไหนไอ้ตีอ่ะ
แต่ทางนี้แหละเพิ่งแหกไปได้
เหลือใครบ้างดูให้หน่อยจะได้ชุบ
เดี๋ยวตำรวจอยู่ตรง
เป็นคอนเทนต์นะเป็นคอนเทนต์แต่ตำรวจโดนยิงตายแตกหมดเลยอ่ะ เก็บบัตรรถก่อนไอ้สัตว์ บัตรรถแป๊บ เวลาเราทำอะไรเราต้องทำให้มันเป็นระเบียบครับผม เดี๋ยวประชาชนเขาจะเดือดร้อนเพราะลิงตัวเดียว
What's going on? <laughs> Shit!
Goodness me!
ตัว
Fuck you and your mom too.
โว้โห จะอยู่ไหนวะ รถ
สวัสดีครับคุณลิง
จิ๊ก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 
โอ้แม่งมา
ตอนนี้ไม่มีใครฟังภาษาลิงได้เลยอ่ะมิดไม่อยู่แล้วอ่ะมิดล่วงไปแล้วอ่ะ
เออ มิดมันโดนชุบยัง
ยังไม่รู้เลย
ไม่เอ้ย
ไปเดี๋ยวลดโทษให้เดี๋ยวสักด้วยความสงสารของลูกสาวคุณนะ
จิ๊ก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 
ลุงลิงบอกว่าดีมากลิงบอกดีมาก
อ๋อลิงบอกดีมาก
ใช่ใช่
คุณฟังได้ด้วยเหรอ
ฟังได้ฟังได้
โอเคโอเคผมขออนุญาตเจล
บอกไม่ต้องจริงๆไม่ต้องติดหรอกมันบอกเงี้ย
ใช่เหรอคุณลิงใช่ป่ะครับถ้าใช่ก็ยกมือหน่อย
เห็นไหมไม่ต้องติดหรอก
งั้นติดเป็นพิธีพอแล้วกันเนาะ
จิ๊ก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 
เป็นพิธีนิดนึงเพราะอุตส่าห์ส่งตัวละ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยโย
พันเดียว
แค่นี้พอ ก็ขออนุญาตเจลนะครับเป็นพิธี
1,500บอกเท่านี้พอ
อาวุธครบมือว่ะไอ้สัส จิ๊ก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 
แม่งรออย่างนี้เลย อะไร
จิ๊ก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 
อะไร
dot A dot A
ไม่ติดคุกอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเอาโอเค
เอ้ยแล้วพี่ตูนอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้หาก็เลยต้องไปหาก่อน
เราไปเด็ดเราไปดูเลย